ประธานครับ ครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกับผมนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวกับผมก็จะได้ นะครับเรียนเชิญท่าน เจ้าภาพท่านผู้ใหญ่ นะครับท่านผู้ใหญ่หมานได้ มากล่าวการขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับท่านยังทำหน้าที่ ผู้อยู่ทางด้านบนนะครับ ทำหน้าที่นะครับผู้ที่อยู่ทางด้านบน เมนนะครับ เดี๋ยวถ้าท่านลงมาก็ก็จะให้ท่านได้กล่าวขอบคุณญาติพี่น้อง นะครับที่เดินทางมา อย่างแน่นหนาฝาคั่ง นะครับมาส่ง ดวงวิญญาณของคุณแม่ มนเรืองหนองยางนะครับ การฌาปนกิจวางดอกไม้จันทร์ก็กำลังใกล้จะเสร็จสิ้น นะครับไม่กี่นาทีข้างหน้า ก็จะได้ประกอบพิธีประชุมเพลิง นะครับเผาสรีระ นะครับร่างไร้วิญญาณของคุณแม่ ให้เป็นเถ้าถ่าน เพื่อเป็นการปราศจากความกลัว นะครับ และก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความสวัสดิภาพ เดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพ นะครับไม่ว่าจะเดินทางมาจากต่างจังหวัด จากจังหวัดสระแก้วนะครับจากนครปฐม นะครับ หลายจังหวัดนะครับมาจากต่างจังหวัดจากกรุงเทพ นะครับ บางท่านก็มาร่วม บำเพ็ญกุศลทุกคืน นะครับเจ้าภาพรับไปสอบถามนะครับเย็นวันนี้สวดพระพุทธมนต์เย็นที่บ้านนะครับ สวดพระพุทธมนต์เย็นที่บ้านสำหรับเชิญพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียง ไปร่วมฟังพระคุณเจ้าสวดพระพุทธมนต์เย็น นะครับทำบุญตักบาตรบ้านนะครับเรียกขวัญและกำลังใจในการสูญเสียให้คืนมานะครับเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับซึ่งตรงกับวันจันทร์วันที่สิบหกหวยออก นะครับมาร่วมทำบุญตักบาตร นะครับร่วมทำบุญตักบาตรที่บ้านทุ่งเจริญ นะครับ อย่าลืมนะครับเก้าสิบสามปี สองเดือนหกวัน นะครับ นะครับผมก็ได้ใช้เสียงมาตั้งแต่ข้างต้นนะครับผมพ้องผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะได้จะมอบไม้ให้ท่านผู้ใหญ่ได้กล่าวนะครับ ผมเป็นการกล่าวขอบคุณนะครับ ผมก็จะได้ขึ้นไปวาง ดอกไม้จันทน์ ครับ
ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ อ่าพิธีกรกลับเลยเหรอ ขอบพระคุณขอบพระคุณค่อยๆไปเด้อเด้อ ต้องขอกราบขอบพระคุณแขกและผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เดินทางมาจากหลายๆสถานที่ไม่ว่าจะเป็นจันทบุรีระยองสระแก้ว แล้วก็กรุงเทพ อ่าแล้วก็ นครปฐมเพชรบูรณ์ ญาติญาติพี่น้องที่เดินทางมาจากหลายๆสถานที่ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ พี่น้องที่ มาในงานฌาปนกิจของคุณแม่กมลเรืองหนองยางก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับวันนี้ ถ้าหากการต้อนรับสิ่งหนึ่งประการใดขาดตกบกพร่องต้องประทานอภัยในการ เรียกขึ้นทอดพระไตรเนาะ ก็ พี่ๆน้องๆก็มาร่วมหลายคนอยู่ก็อาจจะ มองไม่เห็นอาจจะฉุกละหุกไปนิดนึงก็ต้องประทานอภัยนะครับทางเจ้าภาพ แล้วก็ต้องทางลูกๆหลานๆก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆที่ เดินทางมาร่วมงานฌาปนกิจของคุณแม่กมลเรืองหนองยาง ก็ได้รับเกียรติหลายๆทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาแขมแล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะพานหินแล้วก็ผู้ใหญ่ ผู้ช่วยอบต แล้วก็ญาติญาติลูกๆและหลานของคุณแม่กมลนะครับที่มาร่วมฌาปนกิจในวันนี้ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณขอประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าลูกๆและหลานของคุณแม่กมลเรืองหนองยางเย็นวันนี้จะมี พระคุณเจ้าสวดมนต์เย็นอยู่ที่บ้านนะครับพรุ่งนี้ก็จะใส่บาตรเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็ ฝากประชาสัมพันธ์ถึงบรรดาพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆท่านใดที่ไม่ติดภารกิจก็มาร่วมกันได้นะครับ เย็นวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาก็จะมีการสวดมนต์เย็นใส่บาตรนะครับวันพรุ่งนี้ใส่บาตร พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่ยังไม่เดินทางกลับทานข้าวได้นะครับแม่ครัวของเราเตรียมอาหารไว้ให้ นะให้ให้บรรดาพี่ๆน้องของเราได้รับประทานอาหารกัน เชิญเลยนะครับ จากลูกๆหลานๆหลายๆท่านที่เดินทางมาจากหลายๆสถานที่ นะไม่ว่าเป็นสระแก้วไม่ว่าเป็นระยองไม่ว่าเป็นจันทบุรีพอ เสร็จแล้วก็จะขอกลับก็ไม่เป็นไรขอให้ เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับที่ พี่ๆน้องๆลูกๆและหลานของคุณแม่กมลเรืองหนองยางที่มาร่วมงานฌาปนกิจกัน ทางเจ้าภาพก็ต้องขอกราบประทานอภัย ในความไม่สะดวกด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะไปวางดอกไม้จันทน์ นะครับให้กับคุณแม่ สองสาม
เมื่อเจ้าหน้าที่ข้างบนนะครับ นะครับจัดเตรียม เสร็จนะครับส่งสัญญาณด้วย นะครับแล้วก็จะได้กราบเรียนเชิญท่านประธานได้ กดชนวนเพื่อประกอบพิธีประชุมเพลิงจริง นะครับ ได้ให้พี่น้องลูกหลานได้ นะครับนำนะครับ ร่างของแม่เข้าใน เมนให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบดูแลให้เสร็จสิ้น แล้วก็ส่งสัญญาณลงมาทางด้านล่าง นะครับวันนี้ขอขอบคุณท่านประธานนะครับท่านยังไม่กลับนะครับยัง นะครับรอ กดนะครับธนุวันประชุมเพลิง นะครับกดธนุพร้อมยังพร้อมยังส่งสัญญาณบอกด้วย อ่าพร้อมแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านครับ